สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกาดนะครับ ร้าน KK Shop เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำ ตัวลอลโล่กลิ่นช็อกโกแลตนะครับทุกคนนี่ เป็น กลิ่นช็อกโกแลตที่ไม่เย็นนะครับสำหรับคนที่ชอบ รสชาติไม่เย็นนะทุกคนก็ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับและประหยัดมากๆกล่องหนึ่งราคาไม่ถึง100นะครับผม แล้วมีกลิ่นช็อกโกแลตหอมๆด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบช็อกโกแลตเนาะทุกคนก็แนะนำได้เลยนะครับตัวนี้ นะครับ หอมแล้วก็ ถือว่ากลิ่นชัดมากๆนะครับ ขายดีมากๆเลยของร้านเรานะครับผมตอนนี้ก็จัดโปรอยู่นะทุกคน ก็เข้ามาดูได้นะครับเดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะก็สามารถเข้ามาดูกันได้เลยนะครับ ต่อมา เป็นตัวนี้ครับทุกคน กลิ่นวานิลานะครับผม เป็นกลิ่นวานิลา หอมๆเลยนะครับทุกคนนี่ขนาดซีลถุงยังแบบ กลิ่นยังแรงมากเลยนะทุกคนเป็นก้นกรองนะครับก้นกรองเปล่านะทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับแล้วมาดูคลิปนี้เนาะก็เป็นก้นกรองมวนเปล่านะครับ ก็คือทุกคนต้องไปหา อุปกรณ์เครื่องอัดแล้วก็ยาเส้นเองนะครับซึ่งเอามา ถึงจะสามารถ ทำให้เป็นบุหรี่ได้นะครับซึ่งราคาประหยัดกว่าที่เราซื้อตามห้างสรรพสินค้าหรือว่า บุหรี่มวนปกติแน่นอนนะครับผม ก็แนะนำตัวนี้ไว้ด้วยนะครับก็ ถือว่าเป็นสินค้าที่ดีมากๆเลยนะครับผมของยุคนี้นะครับที่ต้องใช้นะครับ ทุกอย่างแพงหมดเลยนะครับแต่ว่าก้นกรองของเราไม่แพงนะครับราคาไม่ขึ้นด้วยนะครับทุกคนยังไงฝากไว้ด้วยนะครับนี่ก็จะมีวานิลาช็อกโกแลตนะครับบลูเบอร์รี่นะครับผมแล้วก็ กลิ่นสตรอเบอรี่ก็มีนะครับทุกคนสตรอเบอรี่แอปเปิลเขียวก็มีนะ ก็คือสำหรับใครที่ชอบก็ฝากไว้ด้วยนะครับแนะนำเลยนะทุกคนร้าน KK Shop นะครับผมเดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะใต้คอมเมนต์ไว้ให้นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาร้านผมได้เลยนะครับผม ก็เปิดตลอดส่งตลอดนะครับก็คือใครออเดอร์มาแล้วก็ส่งให้ไวมากๆเลยนะทุกคน โอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับมาแนะนำสินค้าดีๆให้กับทุกคนได้ รู้นะครับผมขอบคุณมากครับ